สามสี่
สวัสดีครับ วงในไทยลีกวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมทุกท่านมาที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับมาติดตามความเคลื่อนไหวของบรรดานักเตะทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก รอบสุดท้ายนะครับรายการนี้เนี่ยเป็นการคัดเลือกนะครับตัวแทนเอเชีย สาม ทีมไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก นะครับที่ประเทศบราซิลในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะครับอย่างที่หลายท่านทราบนะครับว่าเราผ่านมาแล้ว สอง นัดมีเพียงแค่หนึ่งคะแนนในการเสมอกับซาอุดิอาระเบียนะครับแต่ว่าเรายังไม่ตกรอบเพราะว่าเกมในวันพรุ่งนี้นะครับถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากเจอกับทางด้านของเกาหลีเหนือนะครับถ้าเราชนะแล้วซาอุดิอาระเบียไม่ชนะทางด้านของญี่ปุ่นทีมชาติไทยของเราก็จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายแล้วก็จะได้ลุ้นตั๋วโอลิมปิกนะครับก่อนที่ไปดูความพร้อมของทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้ที่จะเล่นกับเกาหลีเหนือนะครับวันนี้ไปดูผลงานในสองเกมแรกของ ทีมชาติไทยครับในการเล่นกับซาอุดิอาระเบียแล้วก็ญี่ปุ่นก่อนครับ โดยเกมแรกของทีมชาติไทยนะครับเจอกับซาอุดิอาระเบียทางด้านของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับก็มีการจัดตัวผู้เล่นที่ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นที่มาจากรอบคัดเลือกทั้งหมดเลยนะครับผู้รักษาประตูเป็นสมพรยศนะครับแบ็คขวาทิสตองโดแบ็คซ้ายพิรพัฒน์โนชยาคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟธนบูลเกษารัตน์กับอดิศรพรหมรักนะครับก็เป็น แนวรับจากสโมสร บี ซี เทโรศาสนะทั้งหมดเลยนะครับกองกลางตัวรับเป็นชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์กองกลางตัวรุกใช้ธิติพันธ์พ่วงจันทร์กับชนาทิพย์สงกระสินทางด้านขวาเป็นประกรณ์เปรมพักนะครับซ้ายเป็นพินโยพินิจและกองหน้าตัวเป้าเลือกใช้เจนรบสำเภาดีนะครับซึ่งเกมนี้ไทยเราเริ่มต้น สู้กับซาอุดิอาระเบียมา สิบสี่ นาทีเราเสียจุดโทษก่อนเลยนะครับแต่ว่าสมพรยศครับเซฟลูกยิงจุดโทษของมุสฟาอัลบาซาดเอาไว้ได้ทำให้ครึ่งแรกเนี่ยเรายังไม่เสียประตูแล้วก็เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แต่ว่าครึ่งหลังนาที เจ็ดสิบสอง นะครับเกมรับของเราเนี่ยพลาดปล่อยให้โมฮัมเหม็ดอัลไซลี่ขึ้นโหม่งคนเดียวโล่งๆเลยนะครับทำประตูให้กับซาอุขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์แต่ว่าท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบสี่ นะครับเกมรับของซาอุดิอาระเบียเนี่ยพลาดกันเองนะครับทำให้พินโยอิพินิตได้บอลหลุดเดี่ยวแล้วก็ยิงลูกนี้เข้าไปนะครับให้กับทีมชาติไทยเนี่ยตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งเก็บหนึ่งคะแนนแรกนะครับในนัดแรกของการประเดิมสนาม ก่อนที่นัดต่อมาจะเจอกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งเกมนี้ทีมชาติไทยของเราต้องการเก็บชัยชนะเพื่อโอกาสผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแบบง่ายๆเลยนะครับก็ มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นหนึ่งตำแหน่งนะครับก็คือนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมเนี่ยลงสนามมาแทนเจนรบสำเภาดีนะครับแล้วก็สลับสับเปลี่ยนด้วยกันให้ประกรณ์เป็นพักที่เล่นปีกขวาเนี่ยไปยืนทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็เอาพินโยพินิจที่เล่นจากฝั่งซ้ายเนี่ยไปยืนเป็นกองหน้านะครับส่วนนฤบดินทร์ไปยืนทางด้านปีกขวา ก็เราเนี่ยสู้ความแข็งแกร่งของญี่ปุ่นไม่ได้เลยนะครับนักเตะญี่ปุ่นรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งกว่าเยอะรวมไปถึงระบบแท็กติกการเล่นเนี่ยดีกว่าทีมชาติไทยแล้วก็เอาชนะเราไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูจากมาซาชิซูซูกินาทีที่ ยี่สิบห หก ยาจิมะชินยะนาทีที่ สี่สิบแปด นะครับ ต่อด้วยยูยาคุโบะนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็นาทีที่ แปดสิบสาม นะครับยูยาคุโบะมายิงจุดโทษปิดกล่องให้กับญี่ปุ่นเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ ซึ่งเราเก็บได้แต้มเดียวจาก สอง นัดนะครับแต่ว่าถือว่าทุกอย่างยังคงเข้าทางทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าคู่อีกคู่หนึ่งนะครับที่ลงเล่นหลังจากไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเกาหลีเหนือกับซาอุดิอาระเบียปรากฏว่าเสมอกัน สาม ประตูต่อสามนะครับก็เลยทำให้ตารางคะแนนเมื่อจบทีมละสองนัดเนี่ยทางด้านของญี่ปุ่นมี หก คะแนนเต็มผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นทีมแรกแน่นอนแล้วนะครับในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยขณะที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยมี สอง คะแนนนะครับแล้วก็อันดับที่สามเกาหลีเหนือ หนึ่ง คะแนนเท่ากับทีมชาติไทยซึ่งจากคะแนนเนี่ยก็ อย่างที่เห็นนะครับ นัดสุดท้ายของไทยเราเจอกับเกาหลีเหนือทางเลือกเดียวของเราก็คือจะต้องเอาชนะ เกาหลีเหนือให้ได้แล้วก็ลุ้นให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่ชนะญี่ปุ่นนะครับจะทำให้ไทยของเราเนี่ยมี สี่ คะแนนมากที่สุดก็คือ สี่ คะแนนขณะที่ซาอุเมื่อไม่ชนะญี่ปุ่นนะครับก็จะมีเต็มที่เพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้นก็อย่างที่บอกครับเป้าหมายเดียวของไทยเราก็จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้แต่หากเสมอนะครับเรามีโอกาสเสมอกับเกาหลีเหนือ และซาอุดิอาระเบียไม่แพ้ให้กับญี่ปุ่นก็จะทำให้ทั้งซาอุดิอาระเบียไทยแล้วก็เกาหลีเหนือเนี่ย มีทีมละสองคะแนนเท่ากันทั้งหมดนะครับดังนั้นต้องมานับมินิลีกคือตัดผลงานที่ทั้งสามทีมเนี่ยพบกันเอง ก็คือตัดผลงาน ที่แพ้ญี่ปุ่นออกไปทั้งหมดนะครับปรากฏว่ามินิลีกเนี่ยทุกทีมมีสองแต้มเท่ากันเพราะว่าเสนอกันมานะครับก็ต้องมาดูที่ผลต่างประตูได้เสียซึ่งก็เท่ากันอีกนะครับเพราะว่าเสนอกันมาฉะนั้นก็ต้องมาดูที่จำนวนประตูที่ยิงได้นะครับปรากฏว่าซาอุที่แข่งกับไทยและเกาหลีเหนือไปแล้วเนี่ยมีประตูยิงได้เนี่ยสี่ลูกตามด้วยเกาหลีเหนือเนี่ยสามลูกขณะที่ไทยเนี่ยยิงได้ลูกเดียวนะครับนั่นหมายความว่าไทยจะไม่มีโอกาสยิงประตูได้มากกว่าทีมใดทีมหนึ่งในสองทีมนี้เลยนะครับซึ่งสมมุติว่าเราเสมอกับเกาหลีเหนือสี่ประตูต่อสี่นะครับทำให้ประตูได้ของเราเนี่ยเป็นห้าลูกก็จริงแต่ว่า เกาหลีเหนือที่ตอนนี้มีอยู่แล้วสามลูกเนี่ยก็จะมีเพิ่มไปเป็นเจ็ดลูกด้วยดังนั้นผลเสมอของทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเท่ากับตกรอบนะครับดังนั้นพรุ่งนี้ก็คิดง่ายๆเลยนะครับเรามีทางเลือกเดียวเท่านั้นก็คือจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับแล้วก็ลุ้นให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่ชนะทางด้านของญี่ปุ่นนะครับ โดยความพร้อมของทีมชาติไทยเรานะครับในวันพรุ่งนี้ก็คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเล็กน้อยนะครับเจนรบสำเภาดีที่เป็นตัวสำรองในเกมกับญี่ปุ่นแล้วเปลี่ยนลงมาในครึ่งหลังเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับน่าจะกลับมาเป็นกองหน้าตัวหลักอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนเกมนัดแรกกับซาอุส่วนคนอื่นๆก็น่าจะเป็นชุดเดิมๆเลยนะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นสมพรยศแบ็คขวาทิชซองโดแบ็คซ้ายพีรพัฒน์โนชยานะครับเซนเตอร์ฮาร์ธนบุญเกษารัตน์กับอดิศรพรหมรักกองกลางเนี่ยมีชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ตัดเกมนะครับมีตัวรุกอย่างทิติพันธ์พ่วงจันทร์และก็ชนาทิพย์สงกระสินริมเส้นฝั่งขวาเป็นนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะครับทางด้านซ้ายน่าจะเป็นพินโยอินพินิษแล้วก็กองหน้าเป็นเจนรบสำเภาดีนะครับซึ่งประกรณ์เป็นพักน่าจะเป็นคนที่ถูกอถอดออกไปเป็นตัวสำรองในเกมวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าในวันพรุ่งนี้ทีมชาติไทยของเรามีทางเลือกเดียวก็คือจะต้องเอาชนะซาอุดิอาระเบียให้ได้อ่ะขออภัยครับต้องชนะทางด้านของเกาหลีเหนือให้ได้นะครับแล้วก็ลุ้นให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่ชนะญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นทางเลือกเดียวที่เราจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่วงในไทยลีกในวันศุกร์วันนี้สวัสดีครับ